Hello everybody วันนี้เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่กัน
วัน
ซึ่งการไปเก็บสตรอเบอรี่ครั้งนี้ น้องนิกเป็นคน
นี่
search หาฟาร์มและตามกล้วยมาเก็บด้วย
และ
เราใช้เวลาเดินทางมาจากในเมืองเป็นเวลา
เรา
30 นาทีก็ถึงฟาร์มแล้ว น้องนิกมาถึงฟาร์มก่อนกล้วยสักพัก
น้อง
อัลลัสสวัสดีครับป้ากล้วยผมจะนำทางไปเองรอผมเล่นสนุกแป๊บ
เดี๋ยว แต่
เร็วๆอลัสรีบพาป้ากล้วยเข้าไปเลย อย่ามัวแต่เล่นป้ากล้วยอยากเก็บสตรอเบอรี่เต็มที่แล้วในสวนนี้นอกจากสตรอเบอรี่ก็ยังมีเชอร์รี่แล้วก็องุ่นแต่เชอร์รี่หมดฤดูกาลไปแล้ว
อืม ใน ก็
เดี๋ยวรอมาเก็บปีหน้าตอนนี้ต้องมารับตะกร้าไปเก็บสตรอเบอรี่กันก่อน
ตอน
โดยกติกาการเก็บของฟาร์มนี้จะไม่ได้จำกัดเวลา
ก่อน นี่
ถ้าเต็มตะกร้าเมื่อไหร่ก็ไปได้ และสามารถเก็บสตรอเบอรี่กินได้อย่างเต็มที่
และ
เอาจนอิ่มจนจุกให้แน่นท้องไปเลย
เอา
ส่วนราคาตะกร้าละ
ส่วน
400 ลีลาหรือว่า 320 บาทถึงมากันแค่
ถึง
2 คนก็ซื้อ
ก็
1 ตะกร้าได้ก็เลยเอาแค่
กล้วย
1 ส่วนน้องนิกเอา
ส่วน
2 ตะกร้าเพราะแม่ย่าน้องฝากมาให้น้องเก็บไปให้ด้วย
เพราะ ให้
เดี๋ยวอัลลัสจะเก็บไปให้คุณย่าเองครับ สบายใจได้เลย
อุ๊ยอลัสเป็นเด็กดีมาก เก่งมากๆเลยครับอลัส มาทุกคน
ชนสตรอเบอรี่กันหน่อย
แล้วค่อยลงมือเก็บเอางี้ดีกว่า
เอา
เรามาเก็บกินกันให้เต็มที่ เพื่อเพิ่มพลังงานก่อนเก็บกันดีกว่า
ที่
จะได้มีแรงเก็บเยอะๆ หวานฉ่ำสุดๆ มาอาริฟเริ่มเก็บกันได้เลย ในฟาร์มแห่งนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่จะถูกใช้ปลูกสตรอเบอรี่ มีทั้งที่ปลูกในโรงเรือนผ้าใบและกลางแจ้งแบบนี้ พี่เจ้าของฟาร์มบอกให้พวกเรามาเก็บตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้ลูกสุกแล้วสามารถเก็บได้อย่างเต็มที่ไหนอลัสเก็บได้แค่ไหนแล้วเนี่ยโหอลัสเก็บได้เยอะกว่าป้ากล้วยอีกมาอาริฟรีบเก็บเร็วเข้าจะไม่ทันอลัสนะจะแพ้เด็กลูกสวยๆฉ่ำๆใหญ่ๆด้วยนะ
เพราะ ส ไหน โอ้ มา เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
ดูสิอลัสขยันมากเลยขมักเขม้นในการเก็บจริงๆวันนี้โจเซฟไม่ได้มาด้วยค่ะเพราะว่าน้องไปบ้านพักตากอากาศที่ทะเลกับพ่อปู่แม่ย่าตั้งแต่วันศุกร์แล้ววันที่เรามาเก็บสตรอเบอรี่เนี่ยก็คือวันอาทิตย์น้องก็เลยไม่ได้มาด้วยห่างกันบ้างเถอะลูกชายมโนของแม่ทุกคนสตรอเบอรี่ลูกนี้เหมือนรูปหัวใจเลยอ่ะน่ารักน้องนิกมุมนี้สวยมาก
ข วัน ค่ะ ตั้งแต่ วัน น้อง ห่าง อุ๊ย น้อง
ขอถ่ายรูปแป๊บงั้นอย่างงั้นสวยจริงๆคนคะเสียดายมากเลยอ่ะตอนแรกก็คิดว่าจะทำพริกเกลือเอามาจิ้มกับสตรอเบอรี่ด้วยลืมทำไปเลยออกมาจากบ้านเพิ่งนึกขึ้นได้
อย่าง ทุกคนเสีย เอา แต่ จน ถึง
ไม่งั้นก็คงฟินกว่านี้เยอะ แต่ถึงจะไม่มีพริกเกลือ เราก็สามารถกินสดแบบนี้มันก็อร่อยดีเหมือนกัน
มัน
สดฉ่ำมากเวอร์ระหว่างที่พวกเราเก็บเนี้ยเราก็คิดว่าสตรอเบอรี่เยอะแยะขนาดเนี้ยเราจะเอากลับไปทำเมนูอะไรกินดีล่ะน้องนิกตอนแรกในหัวของกล้วยนะก็คิดเลยว่ากล้วยจะเอากลับไปทำยำสตรอเบอรี่ส่วนอาริฟเขาจะเอาไปทำเค้กแต่สรุปไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
สด ระหว่าง พวก เรา ตอน ส่วน
กินสดจนหมดเกลี้ยงคือมันอร่อยหวานมากจนอยากจะกลับไปเก็บใหม่น้องนิกก็ไม่ทำให้กล้วยผิดหวัง
ยัง จน แต่
เพราะน้องเอาไปทำแมกโนเลียทำวาฟเฟิลเอาไปแต่งหน้าเค้กทำแยมสตรอเบอรี่แล้วก็กินสดด้วย
ทำ เอา
สุดยอดมากทำได้หลายเมนูเลย
ทำ
ไม่เหมือนพี่ <laughs> พวกเราเก็บไปด้วย แล้วก็กินไปด้วยเก็บทั้งกินฟินกันไป
ทั้ง ฟิน
โดยไม่สนใจ